ที่สองนะ <coughs> ในกรณีที่บางคนมีไข้นะ ตัวร้อนและไอ มันอาจจะไม่ใช่โควิดนะอาจจะเป็นหวัดแดดคือกระทบร้อนกระทบเย็นเนี่ย และไม่กล้าไปตรวจเนี่ยถ้าสงสัยเนี่ยให้ทำตามเนี่ยคือกินน้ำขิงต้มแก่ๆพร้อมกินยาแก้ไข้ตามเวลากำหนดที่ระยะระยะเวลาของการกินยานะยาแก้ไข้ให้ซื้ออย่างดีไม่ใช่พารานะ แล้วสามให้ซื้อยาฆ่าเชื้อ มากิน ในกรณีที่กินไปแล้วเนี่ยสามวันสี่วันไข้หายแล้วเนี่ยยาแค่เชื้อยังไม่หมดต้องกินยาฆ่าเชื้อจนกว่าจะหมดชุดหมดกล่องที่ซื้อมานะ ยาแค่เชื้อกินแล้วหยุดกลางคันไม่ได้เพราะว่าต่อไปมันจะดื้อยา การเป็นไข้ตอนนี้ทุกวันนี้อย่าวิตกกังวลอย่าวิอย่าวิตกจริตว่าเออเราต้องติดโควิดโควิดมันไม่ใช่ไม่ได้ติดง่ายขนาดนั้นถ้าเราไม่ได้ไปคุกคีกับผู้ติดแบบประชับที่ใกล้ๆแบบเวลาเป็นวันๆเลยเนี่ยยังไงก็ไม่ติด น้ำขิงห้ามขาดนะต้องเป็นน้ำขิงแก่ๆเอายิ่งขิงแก่ๆนะเวลาเวลาต้มเนี่ยแค่ล้างน้ำให้สะอาดแล้วต้มทั้งเปลือกเลยนะไม่ต้องปอก น้ำตาลให้เน้นเป็นน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายแดงเนี่ยมันเป็นกระสายยาได้ดีให้กินน้ำขิงต่างน้ำเลยซดไปซดอุ่นๆนะ แล้วถ้าเกิดคนเป็นไข้เนี่ยจะติดหรือไม่ติดก็ตามอย่านอนห้องแอร์ในสามสี่วันแรกให้นอนข้างนอกยอมร้อนหน่อยเพื่อให้มันขับออกมาทางเหงื่อซดน้ำขิงไล่เข้าไปเรื่อยๆกินยาพารายาแก้ไข้ตามกำหนดแล้วก็ยาฆ่าเชื้อตามกำหนด ให้ไปกินไปตามเนี่ยรับประกันให้โคตรโควิดก็หาย อย่าวิตกจริตนะสอนหลายครั้งแล้วว่าเวลาสอนอะไรให้ฟัง โควิดไม่ใช่พ่อใช่แม่ไม่ใช่ตัวปรมาณูอะไรที่จะมาทำให้เราตายมันก็แค่โรคระบาดชนิดนึงเพียงแต่ว่ามันกระพือข่าวสมัยโบราณมันมีมานานมากแล้วไม่งั้นคนโบราณตายโหงตายห่าหมดแล้ว กูเห็นอ่านดูแต่ละคนตื่นเจ๊กตื่นไฟกลัวนู่นกลัวนี่แต่เวลาสอนไม่ค่อยฟัง ให้ไปทำน้ำขิง กิน หรือ ระหว่างวันถ้าทำงานเนี่ยซดน้ำอุ่นๆแทนก่อนก็ได้น้ำขิงเช้ากลางวันเย็นก็ได้ แต่ถ้าใครมีไข้เนี่ยติดหรือไม่ติดก็ตามเนี่ยให้กินยาแก้ไข้พร้อมยาฆ่าเชื้อ ถ้าเป็นผู้ที่ติดโควิดเนี่ยเชื้อหรือเชื้อไข้หวัดเนี่ยมันจะอยู่ที่ลำคอเราก่อนสังเกตได้เวลาคนเริ่มจะเป็นหวัดเนี่ยจะเริ่มเจ็บคอไอมีเสมหะไอแห้งๆเนี่ยนั่นแหละเขาเรียกไข้หวัดแต่พอบังเอิญไอ้ไข้หวัดตัวเนี้ยเวลามันตามปุ๊บมันลามลงปอด แต่ไอ้คนที่ตายติดโควิดแต่ละคนแต่ละคนที่ทางการแจ้งนะคือมีโรคประจำตัวหนึ่งเป็นเบาหวานความดันและเป็นโรคมีปัญหาเกี่ยวกับโรคปอดอยู่ สังเกตผู้ที่ตายหกสิบอัพเจ็ดสิบอัพทั้งนั้นไม่มีไม่มีอายุที่เด็กที่ตายคือฉีดวัคซีนแล้วตายมีแต่ติดโควิดตายส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุแล้วมีโรคประจำตัวซะส่วนใหญ่ ให้ทำตามที่อาจารย์บอกนะ